ชั่วคราวนานๆทีมีบ้างไม่แปลกนะเทศกาลเนี่ยแต่ถ้าทำงี้เป็นบ่อยๆไม่ดีแน่นอน หลับดีขึ้นอีกนิดกับ Dr.Wish You Sleep Well สวัสดีครับผมนายแพทย์วิช ปัญหิรันแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับ อ๋อการอดนอน 24 ชั่วโมงโดยไม่นอนเลยนี่เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะอย่าหาทำคือถ้าเราอดนอนมากๆเนี่ยสมองเนี่ยนะมี การสะสมของ สารที่เขาเรียกของเสียนะเราใช้สมองเยอะๆมันจะมีของเสียในสมองเนี่ยพลังงานหน่วยพลังงานของสมองเขาเรียก ATP Adenosine Triphosphate พอใช้พลังงานสมองเยอะๆมันจะมีอะดีโนซีนเพิ่มขึ้นมีสารของเสียในสมองเพิ่มขึ้นเราจะรู้สึกว่าเบลอ เบลอแล้วก็ง่วงง่วงแล้วก็อาจจะหงุดหงิดมีผลต่อฮอร์โมนมีผลต่อภูมิต้านทานทำให้ป่วยติดเชื้อลองอดนอนดูเองก็ได้ไม่ต้องทำวิจัยอะไรกับคนอื่นหรอกไม่กี่วันเนี่ยเดี๋ยวได้เจ็บคอไอเป็นหวัดเพราะว่าร่างกายอ่อนแอลงเชื้อโรคมีรอบตัวตลอดเวลาเรื่องของฮอร์โมนมันก็ผิดปกติไปบางคนก็ สิวขึ้นแล้วถ้าเกิดอดนอนเนี่ยสิวขึ้นนะฮะแล้วก็มีความหงุดหงิดนะพูดนิดนึงก็มีปัญหาแต่ที่สำคัญที่สุดคืออุบัติเหตุนะอันนี้ซีเรียสที่สุดละนะที่ว่ามามันก็สำคัญทั้งนั้นแต่ว่าอุบัติเหตุเนี่ย3 วินาที ก็อาจจะมีความสูญเสียครั้งใหญ่ในชีวิตทั้งไม่เฉพาะตัวเรานะแต่คนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากๆและนอกจากอุบัติเหตุแล้วก็คือ error หรือความผิดพลาดในการทำงานแม้ว่ากระทั่งในวงการหมอเองนะหรือว่าพยาบาลหรือวิชาชีพที่ต้องอยู่เวรโอกาส error สูงนะถ้าบ่อยๆเนี่ยโอ้หรือว่าไม่ต้องบ่อยอ่ะแค่ครั้งเดียวถ้า error บางทีเป็นเรื่องใหญ่มาก นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่ซีเรียสนะครับก็เริ่มจะมีกฎหมายออกมาเรื่อยๆนะ แม้กระทั่งในกฎหมายเกี่ยวกับการทำงานของทางบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขว่า ไม่ให้ทำงานเกินกี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์แล้วก็ห้ามทำเกินกี่ชั่วโมงต่อวันนะซึ่งตรงนี้สำคัญนะมองข้ามไม่ได้เลยนะครับส่วนใหญ่เราก็คิดว่าเรา healthy แข็งแรงไหว hang out โอเคถ้ากรณีนั้นคุณเป็นวันหยุดแล้วคุณไม่ต้องไป เอฟเฟกกระทบใครชั่วครั้งชั่วคราวนานๆทีมีบ้างไม่แปลกนะเทศกาลเนี่ยแต่ถ้าทำงี้เป็นบ่อยๆไม่ดีแน่นอน โอ้น้องๆก็อย่าพยายามทำอย่างนี้บ่อยๆการนอนเนี่ยมีหน้าที่สำคัญมากเลยก็คือการที่จะช่วยให้สมองจัดเก็บระบบระเบียบความรู้ความทรงจำความคิดมันต้องใช้เวลาย่อยข้อมูล นะครับแล้วก็เก็บเข้าไปถ้าเราอ่านหนังสือโต้รุ่งนะหรือ challenge การทำนู้นทำเนี่ยก็คงได้เป็นนานๆทีหรือการสอบที่ครั้งไม่สำคัญหรืออะไรเนี่ยชั่วครั้งชั่วคราวอันนั้นก็แล้วแต่แต่ถ้าทำบ่อยๆนี้ก็อย่าหาทำนะไม่แนะนำนะเพราะว่าจะทำให้ประสิทธิภาพการใช้สมองเนี่ยในการคิดคำตอบข้อสอบมันด้อยลงกว่าคนที่เตรียมตัวมาดีตั้งหลักมาดีนะแล้วก็สมองได้ข้อมูลที่บันทึกอยู่ในความทรงจำที่แม่นยำมากกว่านะครับถ้าเราอ่านแล้วเนี่ยเราไม่ทันได้ย่อยในสมองเนี่ยความรู้มันจะอยู่ผิวๆมากเลยมันจะยังมีติดๆอยู่บ้างนะเรียกว่าไม่ได้ถึงขนาดว่าจำอะไรไม่ได้เลยขนาดนั้นนะแต่ว่ามันจะจำตื้นๆพอสักพักหนึ่งก็จะลืมได้อย่างรวดเร็วนะฮะเพราะว่า สมองไม่ทันได้พักเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกเบลอๆต้องระวังมันจะไปเบลอแล้วก็ทำ error ในห้องสอบนะครับ
หลับดีขึ้นอีกนิดกับ Dr.Wish You Sleep Well